ถังข้าชมาดีปืนย่าดอนมองมาปมคือมาให้คว้มผู้เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเนาะในการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้าเมื่อนี้เขาสิมาอนหัตเจพี่น้องเจ็ดย่ใจดีขายพักพี่น้องมึงแน่ผู้ใดสนมอสนใจผู้ใดต้องการพี่น้องอ้าวไวระบบข้าตาจะว่าไวประธานบอกทิศต้นกระซ้ายขาวบอก เอาไปต้มอันนี้ก็ไฟตู่อ่าไฟตู่บังเด้อเจ๊บ้านมให้นมอพี่น้องบังเด้อบังเด้อโสดเด้เจ๊ถ้ามันชอบมีวันนั้นเด้ออ่าผู้กับมีเด้อพ่าเออมัเโิมกางๆเลยเนาะอ่ามาพี่น้องมาบังคุดต้อพี่น้องเด้อห้ามเจ๊กายห้ามเจ๊กายบ้านพ่นธาตุมังแตงปลาพี่น้องนวยใหญ่ๆมังแตงเป็นฟองบัวมังแกงนั่น เนี่ยคู่กับมีเนาะอยู่นีนเนาะเอ้ยเนี่ยคูยังหอยอยู่พี่น้องมันเห็นยังกินแน่มั้ยนี่ตอนแรกนี่งานียใธรรมชาติพักใครายมเนี่ขาแต่พักเนาะมเนาะขายแต่พักบัวหัวหอมมักแจงพี่น้องมักแจงเป็นปรโมหดปุ้มันหอ่าสีแห้งนั่งเข้มก็จะเริ่มพี่น้องสนครสนใจต้องการอยากได้พักเอาประเดเนี่อยู่แนวกินแตงอยู่แตงกินเนาะก็จะเริ่ม อ่าปุใ้ใดผ่านไปไกลไปไกลามากจะเลื่อมมาอุดหนุนพันเดอร์หันเจ๊กกายเจ๊กกายพี่น้องตั้งอยู่บ้านพ่นธาดตุพี่น้องเด,อด้อราดุพนเดอร์อทางเสียออกไปบนันพูมันจะดีพี่น้องปลาขน,นมปังกับมีว่นนวะีงเข่าจีเข่าปุ้นพี่น้องเออเป็นยังนี่นังน้ำหวานเขาปาดหวานเขาปาดอันนี้เขาปุ้นเขาปุ้นมีน้ำจิ้มให้พร้อมเรียบร้อย น้ำยาเรียบร้อยพี่ตุกขักผู้ใดมักสมคนใจพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดแน่นอนนังเข้มนังเข้มนังนัวเนาะมาเป็นนังเข้มเอานังมันนังควายแต่มันแซ่บเนาะอย่าลืมเด้อเออผู้ว่าผู้แพ้ทอบใดก็ได้ไกลไปไกลมากก็มาวุ่นโน่นเจ๊กพนเด้ออขบใจเด้ออาเอจ้าเจ้าทำเท้านอนไปขานี่เฮียครับเหมือนมาบ้านตัอันนี้นี่ บังบังบังบงมามเลยมาเลยน้ามาบงมันทรรมดาแค่ไหนเราอแไม่ค่าก็ขายมาท่านจะลืมผู้บ่าวผู้เสดเด้อผู้บ่าวผู้แพลวกาไปกมาจะเลื่นมาอุดนนุนเจ้เพื่อนเด้อเป็นตาขักยแยังงี้ตัวเจ้เพื่อนสูชีวิตอืมนเห็นปะลูกค่าครับประจำมันบโอ้มันทรรมดาเด้ออ่ามาอุนุนาอ ขาใจดีมิชาคนสวยนาคนสวยที่มีเนาะดีเด้อติดตามติดตามผู้ขาก็จะซื้อซอนขึ้นกันนี่เลยเห็นขาเลยโว้ยเป็นตาแซ่บอดขาอืมราคาเป็นกันเองกันว่าก้อนสีขาวห่านกับปิดหน้าปิดตาก่อนได้พี่น้องเด้อต้องใส่แมสเด,ด้ออ่าเคนมาประกาศจาังกี่เนาะ ปลาตัวท้ายหอยเบืองหัวบ้านเลียงที่เฮือนกับพวกที่นอหน,นิ <c oughs> อาคลิปน,นี้ขอมอกขอบใจพี่น้องมาอ่ายำส้มผ่านเจ๊กกายที่ไปยังว่าย้ำคำมากแต่คนคือเขาดีแท้ผู้ข่าวว่าไปน้อยขี่รถกายไปได้กับหัไหวไอ้ผู้บา่าวกันไล่ว่าท่านลูกค้ากันไล่เลยมาสอบถามคนเบิยยง่งคนขา,า,ายาอยังแหนี้แต่คนเขามาไล่แท้หรคนย้ยมส้มสอบขนาดเอาจังได้ก็จะเลื่อนพี่น้องฝากกดติดตามเออช่องยูทูปของบางไอ้น่อยแล้วก็ เอออยู่ห่างกันไปเนาะ<ด>คอยบดุดคอยบดใส่เจ้าก็ต้องใส่อ่าเพื่อป้องกัน,นโควิดสิบเก้าระบาดรอบใหม่บางกีเนี่ยกระทั่งแสดงข่าววัฒนธรรมเมืองเป็นกันลงมาเออประกาศเตือนพี่น้องวัชรสนอ่าเอาคลิปนี้กับผมยังไล่พี่น้องมาเยำส้ม,สมาห่านเจก๊กายว่าเป็นขายยังแน่เนาะอ้าพี่น้องที่ฝ่ายยึดตามให้เอฟซีทางหลาย อะไรก็ติดตามเบาเอหน่อยด้วกดไลค์กดแชร์เพื่อนแน่เช้าสาธุค่อยหอดึงจักพันคนเนาะเออจักพันคนคนอ่ะการจักพันเนี่ยจักพันไลค์พันคนเอฟซีพี่น้องเอฟซีอ่าพันกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำอยู่เห็นอยู่เบาเอบ้านโททาเอกระเสริมนอนกระเสริมสุกกระเสริมสุกบ้านโททาเอเพื่อนแน่อ่าขอบคุณครับใจพี่น้องอ่ะคลิปนี้ม่ซ้ำนี่จักหน่อยสิไป ເຮັດອັນນັ້ນກິນຢູ່ຊິມາຂອງหอมนําไปຊິເປັດອົບຫອຍຫນ້າອົບຫອຍເຊລີເຊລີເອີແຊບແຊບນໍາກັນພນ້ອງ